มาแล้วมาแล้วมาแล้วอันนี้พระเอก
ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ มาเฝ้าเขาพี่น้องเอ้ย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 เดี๋ยวก็ให้อีก
พระเอกเสกรูปหล่อนะครับ
โอ้ ยหนีจากอีนั่นมาเฝ้าบักอันนี้หนีจากบักอันนี้ไปเฝ้าอีนั่นเนาะมันโพดแล้วลูกเขาอีเฝ้า
ยูเรีย
อิหยัง
มาเฝ้าเขาอีกแล
กู้เฝ้าอีกแล้วเตี่ย
ว เออเดี๋ยวก็โพดว่าให้อีกดอก เดี๋ยวก็โพดว่า เออ
ย่ามเข่าตากคอยไปเป่าไปหยังคือบ่ดา
โอ้ย มาเฝ้าแล้วบัดกูมึงก็บ่ไปเฝ้าแหน่เนาะอีผี
โอ้ยไผสิไปเป่าเนาะไผสิไปเป่าโค้งไก่ใส่สูตร
น้องเบลโอ้น้องเบลกินก๋วยเตี๋ยวอยู่จ้าน้องเบลกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
ป๊าดมึงเป็นหยังคือเป็น
อิหยัง
เด้อบ่
โอ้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 
คิดฮอดเด้อมอดเอ้
โอ้ยเขาก็
อย่ามา
ย
อ่าน
ใกล้เขาเขาสิมีราคี
ลาคีคือหยัง
หนาว
บ่รู้จักฮอดราคีอีปึก
บ่
บอกมันดูราคีคือหยัง มันบ่รู้จักราคี
นั่น
โอ้โอ้โอ้ยพระเอกกะปึก
จากแต่หน้าที่
โอ้ยมีแต่บักปึกปึกบัดนี้เอา
ไปสิไปหูเนาะ
ราคีแหมมึงมาใกล้เขามาเขาสิเป็นราคีเขาสิมีราคีราคีก็คือความมัวหมองหม่นหมอง เออบ่แม่นคารำความมัวหมองสิมาแปดเปื้อนเขา
โอ้
ความสกปรกความเหี้ยของมึงสิมาแปดเปื้อนเขา มึงสิมาเฮ็ดให้เขาแปดเปื้อน เขานี่มันใสบริสุทธิ์เขามันรูปหล่อผุดพองผิวพรรณมึงนี่มันสกปรกมันสิมาแปดเปื้อนเขา
เอา
มึงสิเอาโลกีของมึงน่ะมันเปื้อนราคีให้เขา
ข้อยอาจจะใสสะอาดข้างในก็ได้จิตใจข้อยอาจจะใสสะอาดก็ได้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย โอ้ยลูกอีเฝ้าเอ้ยเนาะ
เอาเว้ากันดีแหละตัว
โอ้ยเนาะ
เนาะ เขาจังมีหมู่มีผัวใครก็คนอยู่ผู้เดียวอยู่
เขาเนี่ย เปรียบเสมือนอาหาร
ค่อยดิ
ขี้
เอ้า
บัดนี้คันเปรียบอีกอย่างหนึ่งเขาเนี่ยอาหาร มึงเนี่ย
อิหยัง
แมงวัน
เอ้า
เฝ้าๆน่ะ
ข้อยเกลียด
คันเขาก็เปรียบเหมือนกองขี้มึงก็เป็นแมงวันอีก
แมงมันก็ดีตัวมันจั่งได้ตอมซุคนเนาะ
ตอมก็เป็นหยังตอมเขาบ่ได้เขาบ่ได้พิศวาสอยากให้ตอมเด้อเอามีผู้ใดอยากให้แมงวันตอมบ่นั่น พระเอกเสกอยากให้แมงวันตอมบ่นั่น
เอาบ่อยากให้ตอมต้องข้อยสิตอมแหม เห็นบ่ไล่ปานใดมันก็ยังกลับมาคือเก่าอยู่ นี่ล่ะแมงวันมันได้เปรียบ
บ่อยากตอมก็ โอ้ย
อืม การเป็นแมงวันมันได้เปรียบเด้ไผไล่ก็บ่ไปนอกจากสิตีจนตาย
โอ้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  ขี้เดียด โอ้กูขี้เดียดเด้อเนาะจักหน่อยก็ให้เด้อบัดนี้จักหน่อยก็โพสต์
ให้เฮ็ดหยัง
จักหน่อยก็โพสต์เฟซว่าไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้จักหน่อยก็โพสต์เฟซแบบว่า ก็ใช่สิเราไม่ใช่ตัวจริงเนาะ ก็ใช่สิเราแค่สะพานเนาะก็ใช่สิเราแค่ทางผ่านเนาะ
เออ
ก็ใช่สิเราแค่ทางม้าลายเนาะ เฮ้ย ขี้ขาเอ้ย
โอ้ยเจ้าอะนะ คิดถึงไอ้เต้าพี่ พี่ระดาบ่คะ
ก็อีพิรดานี่แหมอยู่ใกล้ๆกันนี่แหม
บ่แม่น บ่แม่น
สิมาพิรดาจั่งใดพี่ย่อมาจากหยังมึงรู้จักบ่
ต่อมาจาก
พงศกร
บ่แม่น บ่แม่น
เออผัวกับเมียกัน
อีไป
อิหยัง
มาเฝ้าอีกแล้ว
เป็นหยังจะมาตอกย้ำเขาเขากำลังอกหัก
โอ๊ย
มันมาเฝ้าผู้ใหม่อีกแล้ว เจ้าเบิ่งดู มาเฝ้าเขา
เนี่ย มันเป็นหยังคือจะมาตอกย้ำเขาแท้เขาเพิ่งอกหักไปน้องเพิ่งอกหักไปน้องเพิ่งเจ็บ
เออ
น้องเพิ่งเจ็บอกเจ็บใจอย่ามาตอกย้ำเขาสิ
บ่ได้มาตอกย้ำอยากมาถามว่าทำไมถึงโง่เหมือนควายจัง
ไม่ไม่ไม่ต้องไปตอกย้ำเขามันฮักเขาเมีย
อ๋อ
ก็เกือบเสียข้างหนึ่ง
เออ
รักข้างเดียว
เดี๋ยว
อย่ามาตอกย้ำไม่เป็นอย่างน้องอย่าให้อย่าให้
โอ๊ย
เออเอออุ๊ยอุ๊ยเอากันซะกับกำนันแพ้
ไม่เป็น โอ๊ยตายแล้วขับเป็นมึงมึงเอาปะ
บ่
นั่นแล้วกูเดียวเนี่ย
บัดนี้มาเฝ้าเขาแหม
เป้าเนี่ย
นี่เออ
อีนี่พยายามอยู่ไกลอย่าอยู่ไกลโพดขันอยากดังอย่าอยู่ไกลมัน ดับเรียกกันเอานี่ล่าหูซ้ำอมจันทร์
นั่นเห็นบ่ว่างหนึ่ง
โอ๊ย
แล้วจะดังระเบิดระเบ้ออะไร
หันนี่เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวอย่าเฝ้า ฉันว่าเลยว่างหนึ่งหันว่าอย่าเอาล่าขี้มาเปื้อนเขา
เออเออ
อธิบายคำว่าล่าขี้มันฟังดูมันบ่รู้จัก
ตากูบ้าง
อีหยังคือมาอันรูปกัน
อธิบายคำว่าล่าขี้ดู
บ่ได้เด้นี่ เป็นอีหยังนี่ คือมารูปแตะข่อยผู้เดียว
เข้าใจคำว่าไล่ขี้ป่ะ
เข้าใจบ่คำว่าล่าขี้
บ่
นั่น
ทำให้เขาหม่นหมองไงเข้าใจป่ะ
เออมึงทำให้เขาหม่นหมอง มึงทำให้เขาแปะเปื้อน มึงทำให้เขาไม่บริสุทธิ์
ไม่
เออ
บ่ตอนนี้เขา
แต่ว่าก็อย่าไปตอกย้ำน้องๆเพิ่งอกหักมา
อ๋อโอ้
มามามาตอกย้ำเฮ้ยกูไม่ได้ตอกย้ำเลยว่ามันอกหักว่ามันรักเขาข้างเดียวกูไม่เคยตอกย้ำน้องเทีย
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
มาหลายเถอะสูฟังยังมาหลายก็ดอกกระเดียแท้
บ่แม่อะพูดน่ะมาอีกแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่งดู
เบิ้งดูพี่น้อง
เบิ่งลูกอีเฝ้า
เออ
เออ
โอ๊ยกะเจนางนำบ่ได้แน่นอนว่ะ
อันนี้จงอางห้างสอดเจียบักเพียงไปใส่นั่น
สวัสดีค่ะ
บ่เป็นนางก็แม่เอกก็สิบ่ว่าข่อยกับแม่เอก
อัน เมียหัวหน้ารายงานตัวค่ะ
คนเดะถอดเขียวให้ดูหน่อยครับ สาธุ
ถอดแขวให้เบิ่งแหน่
อ้าว
เก้าสิบเก้าสาธุ
ที่มาถอดเขียวอีหยังตอนนี้โอ้
โพดแล้วพี่น้อง
เอาไม่หยัง มาผาดพิงเด้อ
พุ่นมาอีกแล้วช่องหนึ่งพุ่น
ตรงไหนในเพจอะ
พุ่นช่องหนึ่งมาอีกแล้ว ช่อง
นะครับ
ช่องแฝดไม่จงอางมาแล้วพุ่น
อุ้ยสองแปด
อันนี้แม่จงอางค่ะพี่น้อง
เบิ่งดู อันนี้แฝดจงอางค่ะ
ป้าหนาบักเสียงเต็มกล้อง
สวัสดีค่ะ อันนี้เยยในเรื่องค่ะ
งาเต็มกล้อง
หน้าเหมือนกันอยู่นะ แต่ว่าตัวจริงเป็นแฝดกันค่ะ
สวัสดีจ้า
ได้ละจ้ะนี่
สวัสดีจ้า
อันนี้เป็น
กำนันแพ้แกงค่ะ
หน้าตาคล้ายกันครับ
เออ
ยูกิ
ฉันพี่แม่ อันนี้เอื่อยในเรื่องแต่ว่าตัวอันเรื่องจริงนี่คือเป็นแฝดกันค่ะ
บักแบมก็บักเสกบ่ดังบ่ดังขับมึงจะไปเกียร์ขั้วของเขาตรงนั้นบ่ดัง
บักแค่บักบอก
เออ เออ เอาแกล้งกันเข้าไปพาดพี่น้องหลายค่ะอีหลีช่อง
อันนี้ไลฟ์สด
แต่ละช่องแต่ละช่อง
ไม่ไม่คือ ขอทุกช่อง ทุกช่องเลยคือขอกรุณาอย่าตอกย้ำน้องน้องเพิ่งอกหักมา
โอ
ห้ามตอก้ย้ำโอ้ยดังระเบิดระเบิดลายเอ้ย
จั่งซั้นบ่ เอากินกันละบัดพี่น้อง
พอจำมาถอดเขีย โอนให้ร้อยหนึ่งโอน
ปาด เดี๋ยว
คือยุ
เดี๋ยว
ยุกิคือเขาเพิ่งอกหักมาเราเราไม่ต้องไป
เดี๋ยว
โอ้ย
ตอกย้ำเขา
หล่อนนอกใจฉันเหรอ
ห้ามตอกย้ำเด็ดขาดเพราะว่า
อะไรครับ
ตอบสิ
เขารักเขาข้างเดียว
ไม่ก็
รักข้างเดียวเราอย่าไปตอกย้ำเขาว่าเขาอกหัก
คนจะดังก็ต้องกอดทุกคน
ไม่ต้องมาพูดเลยทำไมไปกอดทำไมไปกอดเขาอย่างนั้นน่ะ
ไม่ต้องพูดเลยว่าเขาอกหัก
จงอาง
ยัง
เวลาเขาแชร์ทางไหนล่ะ เราไล่ทางเพจนะแชร์ตรงไหน
โอ้ยบ่ดังดอกสูย่างกายกูบ่ดังดอก
เอ้า มันบ่ขึ้นแช่บ่ค่ะ
เออเออเชิญเชิญ
เชิญอันไหนคะ
เชิญคนเข้าเข้าดูได้ไหมอ่ะ
เปิดหน้าผากโอนหนึ่งร้อย
ในในในเพจนะนี่
บอสตามมามันเป็นมันเป็นพยานเด้อ
นี่เดียวบวกนี่เดี
บอสตามมา
บวกตีลูก
ถ้าเปิดหน้าผากโอนให้หนึ่งร้อยโอ
ค่ะ
จะอยู่ใกล้ชิดนะคะแบบ
เคหนึ่งสองสาม
คัน
เป็นความฝัน
ตรงไหนที่ลูก
คันถอดแขวออกโอน
เลยนะ
อ๋อคือบ่เห็น
ให้อีกสามร้อยแล้วกัน
ก็จังว่าแม่คือเฮ็ดบ่เป็นซั่นนี่
เออมันคือบ่เห็นค่ะ
โอนมาลอยหนึ่งบอสตาม
อ๋อไม่เคยคิดเคยฝันเลย
ถอดแขวออกโอนให้อีกสามร้อย
อืมเอาอีกแล้ว
พ่อได้อะไรคะพ่อ
คุณเข้ากลุ่มลูกอ๋อตอนนี้คนเกือบสี่พันแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับผู้ใดเอาให้พ่อของพ่อบอก
เกือบสี่พันแล้วครับแม่
ความอยากอายก็อยากอายแล้ว
ขอบคุณแม่บ้านนกยูครับ
เมื่อนั้น
ขอบคุณหลาย
เห็นตัวเจียมพูบอ
ๆครับเสือน้อง เสื้อน้องยูกิและ
ไล่สดย้ำใดก็ยาย